สำนักข่าวอัลจาซีรารายงานว่ากองทัพลิเบียส่งเครื่องบินรบโจมตีเมืองอัดดา บิยาและ
دم الشباب اللي ماتوا ما يمشيش وخلاص.
เมืองซาวิยา โดยประชาชนในเมืองดังกล่าวให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ว่าการโจมตีเริ่มตั้งแต่ช่วงเย็นของวันจันทร์และตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา นอกจากการทิ้งระเบิดกองทัพยังส่งกองกำลังบุกประชิดทั้งฝั่งตะวันตกและตะวันออกของเมืองซึ่งพวกเขายิงจรวด อาร์ พี จี ตอบโต้จึงทำให้รถถังถอยกลับไป ขณะที่ประชาชนกลุ่มหนึ่งกล่าวว่ามีข่าวลือว่าพันเอกโมอัมมาร์ กัดดาฟีประธานาธิบดีของลิเบียเรียกตัวแทนชนพันธุ์ต่างๆในลิเบียเข้าพบพร้อมขู่ว่าหากยังไม่ยุติการชุมนุมภายในค่ำวันนี้ทางการจะส่งเครื่องบินรบโจมตีอีกครั้ง ด้านองค์การกาชาดสากลเรียกร้องให้ลิเบียเปิดทางให้เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทางทิศตะวันตกของประเทศซึ่งมีอาสาสมัครจำนวนมากรอเดินทางเข้าลิเบียทางพรมแดนของตูนิเซียแต่ติดปัญหาด้านการรักษาความปลอดภัยซึ่งก่อนหน้านี้มีเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งเคยเข้าไปช่วยเหลือแพทย์ท้องถิ่นและพบว่ามีผู้บาดเจ็บจากเหตุปะทะประมาณ สองพัน คน